สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาให้ความรู้นะครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่นะครับ ตอนที่สองเนาะ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยกันแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำอ่าเรามาฟังเกี่ยวกับเรื่องของ เนื้อหาสาระเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่นะครับ ตอนที่สองกันเลย ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเอ่ยนิดนึงนะครับว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของภพชาติ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับ ในทางธรรมนั่นเองที่หล่อหลอมให้เรานั้น เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่นั่นเองนะครับ ตามโบราณอาจารย์เนี่ยก็จะมา ถ่ายทอดให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่เนี่ยเป็นอย่างไรเนาะ ทีนี้เราแบ่ง part อดีตไปแล้วนะครับว่าอดีตที่เราเคยมีมาเนี่ยมันมีสัญ สัญญาเก่านะครับ ผูกพันกันมาเป็นบ่วงโซ่รัดตรึงกันมานะครับทำให้มันข้ามภพข้ามชาติโดยการผูกพันกับจิต หรือเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับ พอผ่านภพผ่านชาติไป มันก็ยังติดกลับมาอีกนะครับ มาเป็นแบบ เราวันระลึกถึงเนี่ยนะครับ เพราะว่าบางทีมันไปคลิกกับสถานที่เขาเรียกว่าไปทัดกับ คือสัมผัสกับสิ่งเดิมๆอ่ะมันก็จะเกิดขึ้น มันก็จะกระตุ้นนะครับทำให้เกิดภพชาติใหม่เกิดขึ้น แล้วก็รีรันกลับไปชาติเก่าด้วย แต่เรานึกไม่ถึงหรอก นึกไม่ได้หรอก แต่มันแค่มีความรู้สึกลึกๆภายในใจ เคยไหมครับว่า เห็นหน้าคนคนนี้เหมือนกับรู้จักมานมนาน รู้จักเหมือนกับเราเคยรักกัน เราเคย เหมือนเราเคย เอ๊ะ คนนี้ต้องเป็นเนื้อคู่เราแน่ๆ คือพูดเล่นๆน่ะ แต่ตามจริงมันรู้สึกจริงนะ ในหลายๆคนนะครับ ใช่ไหมอืม หลายคนเป็นใช่ไหม คนนี้เนื้อคู่ฉันเลยอย่างเงี้ย บางคนรู้สึกอย่างนี้เลยครับ ก็มี คือนี่แหละเขาเรียกสัญญา สัญญาและสัญญาณเก่านะครับ ที่มัน เอ่อ ไปทัดน่ะ ไปสัมผัสถึงจุดนั้นได้อะไรนะ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ มันจะออก มันจะแบ่งออกเป็นลักษณะของคู่บุญคู่บารมี และก็ไอ้ซอยย่อยออกมานะ คู่บุญคู่บารมี และเนื้อคู่ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคู่เวรคู่กรรมนะครับ มีสองแบบ บางคนเนี่ย ถามบอกว่าคนนี้ใช่คู่เราไหม แล้วบางคนก็บอกว่า คนนี้ใช่คู่เราไหม แต่ คือบางคน ฝ่ายหญิงอ่ะ ถูกซ้อม ถูกตี ถูกด่าทอ ถูกดูถูกสารพัด แต่ก็ยังรัก มีกรณีมากมายเลยครับ อืม โดยเฉพาะ คุณผู้หญิงเนี่ยจะอ่อนไหวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรักและเนื้อคู่มากนะครับ คือยึดติดเนื้อคู่ แต่ว่ามันเป็นแค่คู่รัก ตามจริงมันเป็นแค่คู่รัก มันยังไม่ถึงกับเป็นเนื้อคู่ได้นะครับ เพราะว่า มีอะไรมาการันตีว่าคนนี้คือคู่ เนื้อคู่เรานะครับ ถูกไหม คือทางพระพุทธศาสนานะครับ ครูบาอาจารย์ก็ได้บอกไว้ว่าการจะเป็นเนื้อคู่กันต้องมีศีลเสมอกัน คำว่าศีลเสมอกันหมายถึงอะไร หมายถึงเราน่ะ ต้องมีความเห็นชอบเหมือนกัน คำว่าเห็นชอบหมายถึงดำรงซึ่งความถูกต้อง ถูกศีลธรรม ถูกจริยธรรมนะครับ เออ ประมาณนี้ อย่างเช่นถูกที่ถูกเวลา ผมจะชอบพูดเสมอว่าเนื้อคู่อ่ะต้องพิจารณาจากการถูกที่ถูกเวลา เรามีคู่อยู่แล้ว แล้วมีคนเข้ามา ชอบคนใหม่มากกว่าคนเก่า อันนี้เป็นเรื่องปกติมากเลยนะ แต่มันจะบอกว่า เออ คนนี้เนื้อคู่ ไม่ใช่ครับ คือการที่เข้ามาผิดเวลาแปลว่า มันไม่ใช่เนื้อคู่ เพราะว่าถ้าคุณไปคบกับเขาเมื่อไหร่ โดยที่ยังไม่เลิกกับคนเก่านะ หมายถึงคุณยังไม่จบกับคนเก่า กลายเป็นว่าคุณรัก อ่า รักซ้อนเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรหรอก ในทางจริยธรรมก็แค่บอกว่าคุณ คะแนนอะละเมิดศีล ใช่ไหมครับ อืม ก็คือผิดศีลห้า อ่า ในห้าเนี่ยแหละ ในห้าข้อเนี่ย มันก็ ก็แค่ทางจริยธรรม แต่ทำ เออ หรือว่าศีลธรรม แต่ว่าไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ ทีนี้ เอ่อ เมื่อมันเป็นบุคคลที่สามเมื่อไหร่เนี่ย มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าศีลไม่เสมอกันแล้วนะครับ ถ้าคุณเผลอไผลว่าไปคบกับคนนั้น คือโดยที่ยังไม่ตัดขาดกับคนแรก กลายเป็นว่าคุณเนี่ย รักซ้อนก็เป็นเรื่องศีลธรรม มัน มัน มันแค่นามธรรม แต่รูปธรรมคือคุณผิดศีลแล้วมันทำให้เกิด ศีลไม่เสมอกัน พอศีลไม่เสมอกันเนี่ย มันเหมือนเป็นวิบากกรรม มันจะกลายเป็นว่าวิบากกรรมตามมา วิบากกรรมหมายถึงอะไร คำว่ากรรมหมายถึงการกระทำ กรรมะนะครับ ในทางพุทธศาสนาและโหราศาสตร์เหมือนกัน หมายถึงว่ากรรมะ กรรมะหมายถึงการกระทำ การลงมือทำ แต่มันมีคำว่าวิบากเข้ามาข้างหน้า มันเติมเต็ม คำว่ากรรมให้มากขึ้น มันคือคำว่ากรรมหมายถึงดีหรือชั่วก็ได้นะครับ ยังไม่แยกนะ มันหมายถึงได้ทั้งดีและชั่ว แต่พอเจอคำว่าวิบากเข้ามา ข้างหน้าเมื่อไหร่เนี่ย มันหมายถึงฟ้าถล่มแผ่นดินทลายลงมา และเป็นกรรมที่เราต้องรับ มันหมายความว่า อกุศลกรรม ไม่ใช่กุศลกรรมนะครับ เออ มันแยกละทีเนี้ย ค่าคำว่าวิบากกรรมหมายถึงอกุศลกรรม แปลว่ากรรมที่ไม่ดี แปลว่ากรรมชั่ว แปลว่าผลลัพธ์ที่เราทำเนี่ย มันคืออกุศลกรรม เพราะเราทำอะไร ทำกุศ เราทำอกุศลกรรมจึงได้อกุศลกรรม อ่ะงงไหมครับ ขออภัยที่พูดวนไปวนมา แต่มันหมายความว่าเอางี้ ตั้งสติใหม่ ฟังใหม่ เราทำ อกุศลกรรม จึงได้รับผลอกุศลกรรมเช่นกัน อ่า พูดง่ายๆว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละนะครับ เออ พูดง่ายๆ เราทำชั่วเราก็ต้องได้รับผลชั่วนั้นนะครับ หรือผลไม่ดีตามมา มันเป็นแรงกรรม มันเป็นวิบากกรรมนะครับ ที่ ที่ทางพุทธศาสนาเราได้กล่าวเอาไว้แบบนี้ Input เท่ากับ Output เราใส่ Input เข้าไปก็คือ Action อะ เรา action อะไร อกุศลกรรมใช่ไหม output คือผลที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้คืออกุศลกรรมเช่นกันก็คือ ผมจะชอบเปรียบเทียบเสมอว่า คนเราก็คือตัวเราเองเนี่ยโยนหินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆเนี่ยลงไปในน้ำ ตุ้มหนึ่งคลื่นน้ำที่ได้จากหินลูกนั้นเนี่ย ก็จะคลื่นซัดฝั่งเป็นริ้วน้ำอะครับมันคลื่นซัดฝั่งมันหมายถึงเข้ามาหาตัวเรามันหมายถึงว่าผลแห่งการกระทำของ ใครก็ตามที่เป็นคนโยนหินลงไปเสมือนหนึ่งเป็นการโยนหินลงไป คลื่นแห่งการกระทำนั้นจะเข้ามาถึงคือได้รับผลกรรมนั้น จากการกระทำของตัวเองนั่นแหละนะครับ ก็คือทำดีได้ดีก็จะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนทำชั่วก็ได้รับผลชั่วตอบแทนหลายคนจะบอกว่าอาจารย์พูดทำไมแค่นี้ก็รู้อยู่แล้วคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยใช่ครับทุกคนรู้แต่ก็ยังทำใช่ไหมเออหลายคนก็ยังละเมิดหลายคนก็ยังทำผมก็เลยจำเป็นต้องพูดไงนะครับคือคือ ต้องขออภัยที่ต้องพูดต้องย้ำเนาะสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วที่ไม่ได้ ทำพฤติกรรมแบบนั้นแต่มันคือการชี้ทางสว่างครับยังไงก็ต้องพูดเนาะพอจะเข้าใจนะทีนี้ หลายคนก็จะไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อยชอบใจกับหลักพวกนี้ครับ คือคนหน้ามืดตาบอดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ย มักจะไม่ฟังอะไร นะครับคือดาวราหูครอบละนะครับคือราหูครอบงำจิตใจคือเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวจะไม่ฟังใครครับดื้อแล้วก็จะทำตามตัวเองเท่านั้นแล้วสุดท้ายเป็นยังไง ผิดหวัง เจ็บปวดใจ แล้วก็มานั่งเสียใจร้องไห้แล้วก็ตีโพยตีพายแล้วก็วนอยู่กับความทุกข์วังวนแห่งความทุกข์แล้วก็แล้วก็มีประเภทหนึ่งอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่มันมีหลายประเภท ประเภทหนึ่งเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วก็วิ่งมาถามทุกหมอดู ทุกนักพยากรณ์ว่า เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้แล้วก็มาเดือดเป็นร้อนนะครับแล้วก็แบบร้องห่มร้องไห้เรียกร้องความสนใจอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เออแต่ตอนตอนที่พูดไม่ฟังแต่พอเวลามีปัญหาคือจนหนทางแล้วอะ ไม่สามารถอะไรแล้วอะคือดื้อรั้นอะไปต่อไปเรื่อยๆจนมันเป็นแผลถลอกใหญ่แล้วอะมัน มันเกินเยียวยาเกินรักษาครับ วิชานี้ก็คล้ายๆกับ แพทย์นั่นแหละครับ คือ คนรู้ว่าเป็นแผล แต่ไม่ยอมทำแผลครับ ก็ยังดื้อรั้นไปทำต่อพอทำต่อเสร็จปุ๊บแผลมันก็ฉีกมันก็กว้างมันก็ใหญ่มันก็ติดเชื้อมันก็ลาม อย่างเงี้ยครับแต่คนก็ยังจะทำต่อก็ก็เออคิดว่ามันยังทนไหวอยู่อะไรแบบเนี้ยเอออะไรแบบเนี้ยครับก็มีคนดื้อรั้นพันดันทุลังประเภทนี้ก็มีผมเข้าใจว่าการตัดวางละวางเนี่ยมันยาก เข้าใจครับมันมันบอกในดวงชะตาผมเรียนมาผมทราบแต่ว่า มันก็คือต้องตัดคืออย่างนี้ครับ ในทาง ธรรมเนี่ยเขาจะชอบบอกว่าให้ตัดอวิชชา ตัดความโลภ รักโลภโกรธหลงนะครับคือในทางธรรมเนี่ย รักเนี่ยมันอารมณ์อร่วยได้แต่ โลภโกรธหลงเนี่ยไม่ได้มันคือต้องตัดอย่างเดียวนะครับเออแต่รักเนี่ยมันเป็นรักที่ประเสริฐกับรักที่งมงายอยู่ที่มันรักประเภทไหน คนที่ อ่าอย่างเช่นสามีซ้อมเช้าซ้อมเย็นก็ยังไม่เลิก อันนี้คือรักงมงายนะครับเขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรม แต่ถ้าเป็นรักที่ดีอ่ะมันต้องส่งเสริมกันครับอย่างเช่น ภรรยาเนี่ย ทำทุกวิถีทางคือผลักดันสามี ให้สามีมีตัวตนให้สามีมีชื่อเสียงเด่นดังอะไรแบบนี้แล้วตัวเองก็ได้อย่างเช่น ชี้นำให้ไปเล่นการเมืองนะครับอันนี้ไม่ได้หมายถึงการเมืองนะหมายความว่า อาจจะเป็น ผู้ว่าอะไรแบบนี้ครับระดับนี้ก็ผลักดันให้เป็นผู้ว่าแล้วสุดท้ายสามีเป็นได้ก็กลายว่าตัวเองก็ถูกยกระดับฐานะเป็น ภรรยาผู้ว่าถูกไหมครับก็คือนี่คือผลพลอยได้นี่คือเป็นลักษณะของการที่แบบว่า หรือบางคนอาจจะเป็นคนตระกูลใหญ่โตที่เป็นฝ่ายหญิงแต่ฝ่ายชายเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนธรรมดาแต่ก็อยากให้ครอบครัวเนี่ยมีชื่อเสียงมีฐานะมีนู่นนี่นั่นก็ว่าไปก็คือการ support กันให้สามีไปไปฝั่งฝันได้สำเร็จสุดท้ายตัวเองก็ได้รางวัลตอบแทนโดยการที่ได้ ได้คำนำหน้า อะไรแบบนี้ก็คือ เมียผู้ว่าสมมตินะอันนี้คือยกตัวอย่างเมียผู้ว่าภรรยาผู้ว่าอย่างเงี้ยครับหรือเป็นคนที่แบบแต่งงานกับคนที่มีชื่อเสียงเด่นเด่น เด่นดังอ่ะก็มีชื่อ ต่อท้ายคำอะไรแบบนี้หรือนามสกุลอย่างเงี้ยครับเออ ก็เป็นลักษณะที่ ที่ที่เป็นการเกื้อกูลกันนะอันนี้คือเป็นลักษณะของเนื้อคู่ที่เกื้อกูลกันเนื้อคู่ที่ที่ มาแล้วมันมันถูกต้องนะครับคือ คู่เนี่ยมันมีหลายประเภทอย่างที่ว่าคือมันตามจริงมันไม่ใช่คู่นะ ถ้าถ้ามันเป็นคู่เวรคู่กรรมเนี่ยมันไม่ใช่คู่เขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมแต่ถ้าเนื้อคู่จริงๆเนี่ยมันก็คือต้องส่งเสริมอย่างเดียวปะนะครับ เท่าที่คิดเนาะ ถ้าคู่เวรคู่กรรมมันก็คือศัตรูมันไม่ใช่เนื้อคู่นะเออ ผมก็เลยว่าเนื้อคู่มีอย่างเดียวอะมันเหมือนกับความรักที่ที่ในทางในทางแบบศาสนาเซนน่ะนะครับเขาก็ได้พูดไว้ว่า ความรักมีแบบเดียว เรารัก ครอบครัวเรารักพ่อแม่รักยังไงเราก็ต้องรักคู่ครองแบบนั้นคือความรักมีแบบเดียวคือรักที่ขาวสะอาดไม่มีรักที่เจือปนกับสีอื่น มันหมายถึงแบบ รักทุกคนเป็น หนึ่งเดียว รักทุกคนเท่ากัน รักทุกคนเหมือนกัน อะไรแบบนี้ครับ แต่ด้วยความเป็นมนุษย์มันยากมากเลยนะ เพราะเราไม่ถูกปลูกฝังมาแบบนั้น แต่ศาสนาเซนเนี่ยเขาปลูกฝังมาแบบนั้นว่า เราต้องรักทุกคนและต้องรักเท่ากัน คือหมายถึงว่าแบบ อืม ทุกคนเป็น เป็นเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ช่วยเหลือกันและกัน แต่โลก โลกสมัยเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว มันแบบ แข่งแย่งชิงดี แทงข้างหลัง เราดีกับเขา สุดท้ายเขาก็มาแทงเราก็มี มันก็เลยกลายเป็นว่า เออ เรา เราจะโลกสวยอย่างเดียวไม่ได้นะ เพราะเราไม่ได้อยู่กับนักปฏิบัติธรรมเหมือนกัน เออ ถ้า คือเรายังมีรักโลภโกรธหลงอะเนาะ มันเราจะไปลักษณะเวนั้นไม่ได้ ทางนั้นไม่ได้โดยตรง ไม่งั้นเราก็ถูก เขาเรียกอะไร เป็นเป้านิ่งให้กับคนอื่นเขาอย่างเดียว ดังนั้นเนี่ย เราต้อง และอย่างหนึ่งอะ มีหลายคนก็ยังชอบพูดว่า ความรักอะให้ใช้ใจ อย่าใช้สมอง ผมว่าสมัยนี้ใช้ไม่ได้หรอกครับ มันต้องทั้งใช้ใจและใช้สมองด้วยกันผสมผสานกันเข้าไป เพราะอะไร เอ่อ การที่ ใช้ใจเนี่ยมันเป็นอารมณ์นะครับ พอเป็นอารมณ์โดยไม่ใช้ความคิดเนี่ย คนเรามักจะ หน้ามืดตาบอด คือเขาเรียกว่าคู่ผิดยังไงก็ยังส่งเสริมให้คู่ผิดอยู่อย่างนั้น คือ คือเนื้อคู่ที่แท้จริงต้องรู้จักห้ามปรามกัน ต้องรู้จัก เอ่อ เขาเรียกอะไร เอ่อ ช่วยเหลือในยามลำบาก แนะนำในยามคับขัน ไม่ใช่ว่าเห็นคู่ทำผิดแล้วก็ส่งเสริมเรา เออไม่เป็นไรหรอก ฉันรักของฉัน ฉัน เออ อะไรอย่างงี้อย่างงี้ คืออารมณ์อร่วยจนสุดฤทธิ์ คืออารมณ์อร่วยได้นะ แต่ว่าไม่ควรอวยไปสุดฤทธิ์ หรือสนับสนุนเขาไปสุดฤทธิ์ อย่างบางคนเนี่ย คู่ทำผิดกฎหมาย ก็ยังปล่อยให้คู่ทำ ก็คือรู้แล้วนะ แต่ว่ายัง ยังส่งเสริมอ่ะ คือไม่ห้ามไม่ปราม มันไม่ใช่คู่แล้วนะครับ มันหมายความว่าเราอะทำลายคู่ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเขาถูกจับได้อะ เราก็กลายเป็นว่าอะไรอะ สูญเสียความรักนั้นไป แล้วก็ทำให้ศีลไม่เสมอกัน อย่าลืมนะครับ ทุกอย่างต้องกลับมาที่เดิม based on ที่เดิมว่า ศีลต้องเสมอกัน ผิดที่ผิดเวลาไม่ได้ ก็หมายถึงว่าเราเป็นน้อยใครไม่ได้ ยกเว้นเราจะรอไปก่อนแล้วเลิกกับคนเก่า แล้วค่อยไปคบกับคนใหม่ให้มันเป็นสถานะว่างไว้ก่อน แต่ วันเวลาไม่เคยรอใคร บางทีเขาก็อาจจะไม่รอเรา อะไรแบบนี้ครับ อะไร อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ คือมันค่อนข้างละเอียดอ่อน เพราะว่ารอยพ่อพันแม่เนาะ เออ คนเรามองต่างมุมกัน กว่าจะมาอยู่ด้วยกันได้ กว่าจะมาทัดกันได้ อ่า คลิกกันได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างยากนะ คือความสัมพันธ์เป็นอะไรที่แบบลึกซึ้งและยากมาก โดยเฉพาะทางโหราศาสตร์เนี่ย ก็จะพยากรณ์ยากหน่อยนิดนึงว่า อืม ต้องมีดวงสองดวงนะ ต้องอะไร แต่ดูผ่านดวงตัวเองได้อยู่นะครับ เป็นลักษณะหนึ่ง เพราะว่าเราจะดึงดูดคนตามดวงชะตา ไม่ได้หมายความว่า เอ่อ มันไม่มีองค์ประกอบหรือไม่สามารถดูได้อะไรแบบนี้คือไม่ว่าคุณจะเจอคนกี่คนมันจะเป็นประเภทเดียวกันหลายคนเนี่ย เจอคนหลอกก็หลอกมันไม่รู้กี่คนก็ยังโดนหลอกอยู่อย่างนั้นเพราะอะไรดวงเราไม่ใช่ดวงเขานะหลายคนเนี่ยชอบโฟกัสผิดว่า อ๋อคนอื่นคนใหม่ มันก็คือแบบเปลี่ยนใหม่แล้วล่ะคือโดนหลอกเข็ดไม่รู้จักจำอะครับคือ โดนหลอกแล้วก็ยังโดนหลอกอีกเพราะว่าอะไร ไม่ยอมพัฒนาปรับปรุงตัวเองคือมองทุกอย่างเป็นด้านเดียวหมด เหรียญมีสองด้านแต่เขามองแค่ด้านเดียว อ๋อเปลี่ยนคนก็คงจบเรื่องมันไม่ใช่ครับเพราะมันคือดวงเรา ต่อให้สิบคนร้อยคนเข้ามามันก็เป็นอีหลอบเดิมบอกเลยนะครับมันเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนที่ดวงเราไม่ใช่เปลี่ยนที่ดวงเขานะครับ เขาจะเป็นยังไงเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้รู้ดวงเขาไงแต่เรารู้ดวงเราเราต้องเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนที่เขาไม่ได้ต้องเปลี่ยนที่ตัวเองครับอย่าเปลี่ยนที่คนอื่นให้มองตัวเองเปลี่ยนที่ตัวเองครับ ดีแล้วพอหรือยังหรือยังดีไม่พออ่ะปรับปรุงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ทำให้ความรักนั้นราบรื่นแล้วก็ อยู่กัน อย่างยาวนานได้เนาะเป็นเรื่องที่รายละเอียดซับซ้อนเยอะแยะมากมายอีกเยอะแยะมากมายพูดแบบ เขาเรียกว่า เป็นอาทิตย์สัปดาห์ก็ไม่หมดเนาะลักษณะของความรักเนี่ยนะครับแล้วมันละเอียดอ่อนด้วยนะแล้วก็ แบ่งเคสได้เยอะแยะมากมายอะไรแบบนี้ยังไงก็ based on คือตัดละวางให้ได้นะครับเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ทิ้งวันนี้หรือทิ้งพรุ่งนี้ ค่าเท่าเดิมนะครับแต่อยู่ที่ว่ามันยืดยืนเรื้อรังเนาะคือถ้าถ้าเป็นรักที่ไม่ดีอ่ะพยายามทิ้งให้ได้เร็วที่สุดไม่ได้บอกให้คุณทิ้งวันนี้นะครับแต่ให้พยายามทิ้งให้เร็วที่สุดแล้วเริ่มต้นใหม่เพราะว่า เนื้อคู่เกิดขึ้นได้ทุก ขณะ อยู่ที่เราอ่ะอยู่ที่เราเลยนะครับชีวิตนี้เป็นของเราไม่ใช่ดวงดาวไม่ใช่กรรมลิขิตแต่อยู่การคือกรรมลิขิตถูกต้องแต่เป็นกรรมที่เกิดจากตัวเรานะครับเป็นคนลิขิตเองหมายความว่ามนุษย์เราเนี่ยมีพรวิเศษชนิดหนึ่งมันคือการ เราทำสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้นก็คือกรรมของเราที่เราลิขิตเอง คือ อย่าไปฟังอะไรให้มากมายว่า ชะตาฟ้าลิขิตดวงดาวลิขิตนู่นนี่นั่นไม่ใช่ครับตัวเราเป็นคนลิขิตเองแต่ดวงดาวเป็นแค่ตัวบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราให้เรานั้นสามารถ เขาเรียกว่ามันมีข้อแม้แต่ไม่ใช่ว่าต้องคนนี้ต้องคนนั้นมันไม่ได้ระบุแบบนั้นครับเรามีสิทธิ์เลือกได้เรามีสิทธิ์ เดินทางของเราเองได้ครับเออคือ ประเภทอะเราไม่เลือกเลือกไม่ได้ไอ้ประเภทเนี่ยเราเลือกไม่ได้ อย่างเช่นเนื้อคู่ของคุณในทางโหราศาสตร์จะบอกว่าเป็นคนม่ายนะ เนี่ยเราเลือกไม่ได้ครับเขาบอกว่าเป็นคนม่ายก็คือต้องคนม่ายแต่เราเลือกได้ว่าม่ายคนไหนล่ะ ใน A ใน B ใน C เลือกได้ครับอะไรแบบนี้เนาะต้องเข้าใจตรงนี้คือ หลายหลายคนก็อาจจะงงว่าอาจารย์ทำไมต้องให้เอาคนม่ายด้วยอะไรแบบนี้ก็ เขามีความรักที่ ไม่สมบูรณ์แบบมาก่อนหน้าเราคือเขาเรียกว่าผิดหวังเรื่องของความรักคือในในในลักษณะของ เนื้อคู่ของคนบางคนเนี่ยครับ อย่างเช่น คนราศีตุลลัคนาตุลพวกเนี้ยนะครับ ก็ก็จะมีดาวมฤตยูเล็งลัคและคนราศีเมษและลัคนาเมษเนี่ยก็จะได้ ดาวหลายๆดวงเนี่ยพอผ่านราศีตุลเนี่ยโดนดาวมฤตยูเล็งนะครับ โดยเฉพาะก็จะถึงละดาวศุกร์ไปเป็นเกษตรเมื่อไหร่เนี่ยตอนประมาณเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาพวกนี้นะครับถ้าดาวดาวศุกร์เนี่ยโดยเฉพาะคนเมษนะถ้าดาวศุกร์เล็งลัคนาเมื่อไหร่เนี่ย เป็นเกษตรเนี่ยแทนที่จะดีกลายเป็นว่าร้ายนะเพราะว่า ดาวมฤตยูกับดาวศุกร์เนี่ยมัน ผิดหวังเรื่องของความรักพลิกผันเรื่องของความรักไม่พอ ดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวที่เขาเรียกว่าลึกลับอาเพศมันก็จะเป็นพวกแบบกินคู่อะไรแบบนี้หรือ เขาเรียกว่ารักไม่สมหวังอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะครับทั้งทั้งสองราศีเมษและก็ตุลเนี่ยต้องระวังไว้นะครับเพราะว่า คือไม่ต้อง ไม่ต้องน้อยใจนะเพราะว่าคนราศีกันกับมีนเนี่ยเจอมาแล้วเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วอะครับเออคราวนี้เจอราศีตุลกับราศีเมษต่อไปที่จะต้องเจอก็คือคนราศีพฤษภและพิจิกครับอืมจะต้องเป็นลักษณะนี้ยังไงก็ สมควรแก่เวลาเนาะยี่สิบนาทีแล้วนะครับยังไงก็เอาไว้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เกี่ยวกับเนื้อคู่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ